สวัสดีค่ะอินนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกับพวกทุกคนวันนี้เราจะมาดู The Driver EP ที่ 110 Mew Suppasit นั่นเอง ทุกคนเราเชื่อว่าใครหลายคนได้ดูรายการนี้ไปแล้วอย่างแน่นอนนะแล้ว เราซึ่งผู้ซึ่งมีเวลาว่างน้อยนิดเนี่ยนะก็จะได้ดูวันนี้แล้วนะจ๊ะใครที่ได้ดูก็มาดูพร้อมกันสักรอบนะจ๊ะไม่รู้ว่าวันนี้เราว่านะพี่มิวมาเพื่อนั่งขำอย่างเดียวแน่นอนนะซึ่งรายการนี้นะทั้งพี่โอ๊ตพี่พลอยพี่พิษเนี่ยแบบ จะเต็มอย่างแน่นอนและเราว่าต้องมีแต่ความฮาแน่นอนนะจ๊ะวันนี้แต่ว่ารายการนี้เหมาะสำหรับอายุ 20 ปีนะซึ่งเราก็ตอนนี้ปีนี้ก็ 20 ปีบริบูรณ์พอดีเลยก็ดูได้นะจ๊ะสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะจ๊ะอาจจะมีคำหยาบคายนิดหน่อยก็นะจ๊ะนิดนึงนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไม่รอช้าไปดูThe Driver พร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งไปเลย
ไอ้น้องมิวเขาจะเอาอันที่เต้นแฟนไอพี
แทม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 ดีอย่างนั้นดีกว่า
โอ้ย
เรามีระดับบอยแบนด์ในตำนานของไทยมาแล้ว
กับ girl group ป่ะ
ว้าวโอ้ยเจอคุกอีกอ้าวลืมไปแล้ว
พี่พีทวงอะไรนะ
โปรเจกต์ H ใช่ไหมอ๋อพี่พีทวงอะไรนะ
ถ้าเกิดมึงพูดบอกว่า
ซีกิน
อ๋อพี่อยู่ K-OTIC นี่คือเรารู้สึกเหี้ย
ร้องไห้นะร้องไห้นะ
ไม่เดี๋ยวก่อนมันตอนนั้นดังๆมัน
เนาะ นักเกลติด
คือมีไนท์คลินิกอยู่
คือ K-OTIC สามอัน
มีเคโอติกมีซีควิน
เออเออ
สามวงผมถามคุณเลยในฐานะที่คุณเป็นศิลปินคุณคิดว่าวงไหนดังสุดพูดมาเลยไม่ต้องอย่าเป็นแล้วคุณอย่าไปเบา
ไอ้ BOY BOY
ถ้าจะเล่น
เอาไว้ทำไม
หยอกหยอกหยอก
ผิดหมด มีอายุเท่าไหร่ปีนี้
29
โอ้ย
เฮ้ยทัน
29
โอ้โหตอนนี้เด็ก
ทัน
19
จบที่ไหนมาครับ
เขียนซับผิดเนี่ย
สายเกษตรนะผม
มึงมิวเรียนเก่งมากเลยเว้ย
มิวเรียนเก่งมากมีความสามารถเยอะมากฉันอ่านประวัตินางคือแบบเอ้ย
เรียนเก่งมากเลยเว้ย
จริงเหรอ
เรียนด็อกเตอร์เลยใช่ปะ
เรียนด็อกเตอร์อยู่
ไอ้เหี้ยเรียนด็อกเตอร์แล้วเว้ย
โหดูดิ
ที่บ้านบังคับเรียนครับ
จริงเหรอ
เอาแล้วทำไมถึงอยากให้เรียน
เออ
ไม่รู้เขาอยู่ๆเขาก็แบบเนี่ยถ้าสมมติว่า งานนี้ไม่ได้งานนั้นไม่ได้นะไปเรียนต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถ่ายโฆษณามานานมากแล้วแล้วก็มีแบบได้เคยไป
เออ
cast พวกละครมาด้วย
อ่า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 
เออ
แล้วก็ไม่ค่อยได้เมื่อก่อนไม่ค่อยได้
ผมเคยเล่นประกบเขานะครับ
เออเออ
จริงเหรอ
ผม
เป็นไรเป็นไร
ไม่
รัก
เป็นไร
ผมมาเคยเล่นประกบพี่
จริงปิงเกอร์
จริงเหรอ
พี่โอเป็นพระเอก
ผมเป็นพระเอกนะเรื่องนั้น
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
รักจริงปิงเกอร์เล่นกับแอร์เล่นกับแอร์
แต่นะ
เป็นหนังสั้นเป็นหนังสั้น
อ๋อเหรอ
บัน
ใช่
อ๋อหนัง
นี่แอร์บัน
แอร์นะ
สั้นเหรอ
นี่แอร์
ไอ้แอร์เหรอ
โอ้ยอยากได้อยากเห็นน่ะ
ไอ้สัส เอาจริงนะทั้งกูทั้งมิวอะไม่น่าดูหรอกเชื่อกูดิ
จริง
อย่ากลับไปดูเลยปัจจุบัน
อย่าดูเลยทุกคน
รออยู
นานเคยประกบเขานะกูจะ
แสด่งว่าพวกคุณก็คือต้องผ่านกันมาเยอะแล้ว
พวกมึงเนี่ยพวกมึงอย่ามาไม่ได้นะ
ทำตัวเหมือนเข้าวงการก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะอย่า
เออได้ไม่ได้
อ่า
มานะไอ้เหี้ย
แล้วมิวจบอะไรมา
วิศวะครับผม
วิศวะเขาพูดแล้วไง
ตอนนี้ก็เรียนจุฬาอยู่
วิศวะที่ไหนนะเกษตร
แล้วตอน
ตอนป.ตรีเกษตรแล้วก็โทเอกจุฬา
ว้าวว้าว
แล้วโทเรียนอะไรครับ
โทคณะอะไรครับ
โทวิศวะอยู่วิศวะ
ว้าว
กูต้องไปเป็นช่างแล้วนะ
ภูมิใจอ่ะ
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยว
ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวเขาจะจบแล้วเขาจะไปชาติทำเหรอ
ใช่เลย
อันนี้แล้วถ้าไม่เล่นละครแล้วเนี่ยแล้วจบเอกเนี่ยทำงานอะไรวะ
เราเรียนไป
น่าจะเป็นอาจารย์ทำธุรกิจที่บ้าน
โอ้โหใช่ต้องเป็นอาจารย์แล้วต้องเป็นอาจารย์แล้ว
ต้อง
ธุรกิจที่บ้าน
ทำธุรกิจดิ
เกี่ยวกับโรงงานอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านทำ
ใช่ที่บ้านเป็นขายหนังฟอกครับทำกระเป๋ารองเท้า
คอนแทค
เขาเบอร์ contact นิดนึงเพราะเผื่อทำกระเป๋า
เดี๋ยวนะเวลาพูดถึงการศึกษาพี่มิวอ่ะเราจะแบบเฮ้ยภูมิใจอ่ะคือนั่นแหละเราเป็นคนชอบที่คนเรียนเก่งอ่ะชอบคือแบบ เราคงทำไม่ได้อย่างเขาแต่เราชื่นชมเขามากๆคนที่แบบ เรียนปโทปเอกอะไรคือเขาเก่งนะไม่ใช่แค่แบบ ตั้งใจแต่มันต้องใช้แบบความขยันความอดทนมากๆเลยซึ่งเรานับถือคนพวกนี้มากจริงๆอ่ะแล้วแบบ ยิ่งเป็นพี่มิวอ่ะยิ่งแบบโอ้ยไปกันใหญ่ยิ่งแบบ เวลาคนอื่น พูดถึงเรื่องการศึกษาของพี่มิวเนี่ยคือเราภูมิใจทุกครั้งเลยไม่รู้ทำไมอ่ะ เหมือนเป็นลูกตัวเอง <laughs> น้องมิว
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
น้องมิวของมาม่าลูก
เออชอบเลยเสื้อผ้าพวก
ไอ้สัตว์ ดิวลูกค้าอะไรเหี้ย
B
ได้เลยครับ
B to B เป็นอย่างนี้นี่เอง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Business to Business
business to business ไอ้เหี้ย
ไอพี่
ส่วนใหญ่เอกเรียนกี่ปีสี่
4, 5, 6 ปีประมาณนี้ครับก็แบบทำวิจัยไปเรื่อยๆมันต้องอ่านแบบสมมติว่าผมจะทำเรื่องนี้ขึ้นมา
โว้
อ่า
ผมต้องไปนั่งอ่านงานวิจัยย้อนของคนที่ทำเรื่องนี้มาทั้งหมดอะ
โอ
เราเพื่อโชว์ว่าสิ่งที่ผมทำมันใหม่จริงๆ
้ อ๋อ
อ๋อคือมันพัฒนาจากสิ่งที่เขาทำไว้
อ่
ใช
แล้วไป่อีก
า
เรื่องอะไรที่จะเอามาทำ
ตอนผมทำเรื่อง overbooking ครับผม
ทำไม
ที่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นบุ๊กชนน้องก็ติดนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
4-5 ทีพี่รอได้เลย
อันนี้
ผมไปทำด้วยได้ไหมครับ
เดี๋ยวไม่ได้
ถ้าเป็นปกติพี่ก็จะชวนไปทำด้วยกันแต่ช่วงนี้พี่ว่าโควิดเดี๋ยวเพิ่งไปเลยตามไลน์มาตอนหลังย้อนหลังมาขอไปไหนครับไปโคปราโมทเรียบร้อย
เขาจะเป็นผู้จัดเราด้วยนะ
จริงเหรอผู้จัดอะไรอะ
เออ
ซีรีส์เหรอ
ซีรีส์ครับผม
จริงปะเนี่ย
เป็นไง
เหมือนเรามีพล็อตแล้วก็ไปเสนอต่างชาติแล้วเขาให้ทุนมาพี่
ว้าวนี่ไง
คือเป็นเพราะที่เราคิดเอาไว้แล้วเดี๋ยว
ใช่เราคิดเอง
ส่วนเรื่องบทเดี๋ยวก็จะมีคนไปพัฒนาต่อเอง
ใช่เราก็วางทรีทเมนต์คร่าวๆไว้ว่าแต่ละตอนเป็นยังไงแล้วให้คนทำมา
อ่า
ในอายุที่29พวกเราทำอะไรอยู่เขานี่คือแบบปึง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 
ตอนกูอยู่29เหรอกูก็เริ่มทำงานพวกมึงไง
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ตอนนี้ 29หรอ 30หรอ
30 ตอนนั้นน่ะ30
แล้วเพลงแรกทำกับใครครับ
เพลงนั้นทำเองทำเองคนเดียวครับเวลาไปอีเวนต์จะมีปัญหาเรื่องแบบลิขสิทธิ์เพลงอะ
แบบไม่ต้อง ใช่
ทำเองแม่งเลย
ทำเองเลยครับผม
ใช่ใช่ใช่
เลิศ
ให้มันจบเรื่อง
แต่เพลงพี่ไปร้องได้นะครับพี่ไม่คิดลิขสิทธิ์เลย
เอ้ย
เฮ้ยแล้วผมไปเร็ว
โทรมา ได้เลยครับ
กลับบ้านไปรอซ้อมแล้วนะ
ยิ้มเลยเพลงยิ้มซ้อมได้เลยครับซ้อมเลย
อ่า
แฟนๆทุกๆคนดูอยู่ใช่ไหมครับเลยครับ
ทุกคนดูอยู่
ฝากช่วยกันจำด้วยนะครับว่า ผมให้เพลงผมฟรีนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะซีรีส์ทำเองนี่คือไอ้ที่พอดไปเสนอเนี่ยเล่น
เล่นเองด้วยป่ะ
ใช่ครับเล่น
เองด้วย
อืม
เองด้วยครับผม
อ๋อโอเค
เนี่ย
อืม
แล้วก็มีที่แบบที่คนอื่นจ้างเล่นด้วย
เก่งอ่ะ ใช่
ตอนนี้ก็คือไปเป็นประจำแล้วใช่ปะ
อ้าวมีสองเรื่องเหรอ
ก็เป็น guest ประจำแล้วกันครับผมก็ไปทุกเดือน
ก็ถ้าว่างก็จะแบบ
เออถ้าว่างก็ไป
ไป
ดึงไลค์ดึงไลค์
เห็นไปทีก็คือติดเทรนด์ Twtter ตลอด
เดี๋ยววันนี้ติดเทรนด์ Twtter เป็น Mew X The Driver
เอ้ย
ดีแล้วใช่ใช่ ดีกว่าติดเป็นแฮชแท็กโอปาโมดเพราะโอปาโมดไม่เล่นแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว
ก็
แล้วงานแรกที่แบบคนได้เห็นว่าเฮ้ย
อืม
เข้ามาทำงานในวงการ
เป็น MV มั้งครับผม
เอ๊ะมีใครครับมีใคร
ตอนนั้นเล่นของพี่ด็อกเตอร์ฟูกับกระแต
อู้
โอ้ RS RS
ด็อกเตอร์ฟู
ใช่
RS
กระแต
ตอนต้นปี Twtter เขามีกิจกรรมให้เราไปพูดคุยกับแฟนคลับครับผมแล้วก็มันแบบ
อ่า อ่า
อ่า
ถามตอบผ่านทางทวิตเตอร์
อ่
อ่า
แล้วแบบทั่วโลกเขาเลยส่งมาพร้อมกันเลย
า
ทำก็ต้องงงอ่ะ
งง
งงดิ
ทำก็ต้องงง
งงดิ
ไข่วะเนี่ย
ใช่อยู่ดีๆที่หนึ่งในโลกแต่ดีนะแสดงว่าเราทำอะไรก็
เออ
เป็นกระแสไง
โอ้
แฟนๆน่ารักครับผมคอย support
แฟนคลับเคย เปย์เยอะสุดคืออะไร
มีแบบมีทองแท่งก็มี
โอ
ฮะ
้
อย่างตอนคริสต์มาสที่ผ่านมาเขาก็มีเป็นจัดบินโดรนให้ด้วยที่จีน
อ่า
บินโดรน
อ๋อเหรอ
ใช่เอาโดรนแบบลอยขึ้นไปแล้วบินเป็นรูปหน้าผมเลย
โอ้ยแรงมาก
อุ้ย
มีแบบ
ตอนเราเป็นเจเนี่ยเฮ้ย ตอนเราเป็นซีฟินเนี่ย
ซีฟินซีฟินอ่ะซีฟินอ่ะเออ
ซีฟินซีฟิน
คุณได้เยอะสุดคืออะไร
ได้พวงมาลัยเงินแค่นี้ก็
ก็
happy นะ
ก็เท่แล้วพวกอะไร
กรีดแล้วก็กรีดแล้วกรีดแล้ว
ได้พวงมาลัยเงิน
ของกูเนี่ยแฟนคลับให้เยอะสุดคือให้
พี่โอ๊ต
ยศ
เยอะจริง
ยศ
เยอะครับ
ๆอ่ะ
เพลงชื่ออะไรมิว
นั้นนาครับผมนั้นนา
ไหนได้หรือยังกับเพลงอะพ่อ
บ้าแล้วเสียงไม่ออกอะพ่อ
เออ นี่
เดี๋ยวจะ
นี่อ่าน lyric เหรอ
ใช่ดูว่าใครทำ
ไปดู MV ใหม่ดีกว่า
มาได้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 
เอาได้สิได้สิ
เพิ่งตัดมา
อ่านยังอ่านยัง
แต่บีดน่ารักเนาะบีดเท่ทุกวันเลย
เออ
ใช่
น่ารักดีนะ
อย่างนี้เราก็ทำ MV เองป่ะ
ใช่ MV ทำเองครับ
ก็คือหาผู้กำกับเองอะไรเองหมดเลย
ใช่นี่
จ่าย
โอ้
ใช้เป็นทีมที่เนี้ยจ่ายตังเองหมดเลยครับ
ตังค์เอง
ตอนนี้ทำมาเกือบทุกอย่างแล้วนะใช่ปะ
มันมีความแบบ
ใช่
มีอะไรอยากทำอีกปะ
ถ้าอยากทำอีกก็น่าจะเล่นหนังผมไม่เคยเล่นหนัง
อ๋อยังไม่เคยได้หนังเลยเหรอ
เอาเหรอ
ถ้าเด็กกว่านั้นคือเดี๋ยวทำหนังเองแล้วเล่นเอง
เจ๋งนะคือเป็นผู้จัดภาพยนตร์ครับ
เป็นผู้จัดภาพยนตร์ครับไอ้เชี่ยเออ
แต่ว่าหนัง
สาธุ
เซมิวเซมิว
กระดาษ
เซมิล
สาซีรีส์มันไม่เหมือนกันปะ
ใช่เป็นคนละแนวกันเลยอยากไปเล่นหนังแล้วยิ่งช่วงนี้โควิดด้วย
อืม อืม
เออ
เอออย่างนี้งานอีเวนต์ก็หายดิ
มี ยังมีไหมเป็นไง
ใช่ก็เขาก็จะบิดมาเป็นไลฟ์แทนนะครับ
มากกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ แม่งเจอตัวกันอะ
จริง
ก็ยังดีกว่า
ดีกว่า
ใช่
ก็จะดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
มันได้ยินเสียงคนกรี๊ดมันได้ยินเสียง
ใช่ คนรู้
มูดคนนะมูดมัน
ดนตรีมันได้
ๆเวลา
ยัง
มันแบบ
ไป festival อะไรเงี้ยแล้ว
ได้
ใช่
ต่อหน้าเขาอะโอ้โหมันมาก
เออ เออ
อ๋อเออใช่มิวไป
ๆเป็น Big Mountain
ไอ้บิ๊กเมลเทนด้วยนี่ใช่
เออ
โอ้โห
ไหม
เออ
มันมากวันที่
เออ
เล่น
สองเกือบไม่ได้ขึ้นแล้ว
ใช่
อ่า
ใช่
เสียวมาก
เออ
มีร้องกับส้มมารีด้วย
นี่เหรอ
อะไร
เออเป็นไงนี่ผมติดตามผลงานไหมผมติดตามผลงานป่ะ
ๆไปร้องกับโซ เฮ้ยขอบคุณ
แน่นอนแน่นอน
ติดตาม
ครับผม
แฟนคลับแฟนคลับ
ผลงานป่ะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออ
ทุกวันนี้มิวเซ็นกับใครหรืออยู่คนเดียว
เออไม่พูดดีกว่า
อิสระแล้ว
อยู่ผมเป็นอิสระครับผมสบาย
โอ้ยดี
โอ้สบายอย่างงี้ชวนมานู่นมานี่ก็ได้สบายมาก
ไม่ช่วยอีกแล้วเหรอ
ชวนไหนอ่ะ
เราเนี่ยไปเกาะเขาดังเนี่ยเราเป็นบอยแบนด์ที่เราแบบเราบอยแบนด์เราเป็นตำนานแล้วเราไม่มีงานแล้วเราก็ไปเกาะน้องดัง
ไม่ใช่ เดี๋ยว หมายถึงว่า ชวน
ไม่เราก็พูดไปเลยว่า
แดกเหล้าไง
จะมี
ไม่แล้วก็รู้อ่ะ
จะมี comeback หรือเปล่า
เห็นน้องมัน
เฮ้ยหรือเปล่า
ผมรอติดตาม
จะให้วง comeback นะให้ comeback เรื่องผู้หญิงง่ายกว่า
ขึ้น Twtter วะ
ย้ายขึ้น Twtter เลย
ไหนไหนจะไม่ได้ concentrate ดูเลย
นี่ร้องสดโอเคด้วยเป็นไงอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ คนที่เป็นนักแสดงเวลาร้องสดอ่ะ half sync
อ่าใช่
อ่า
อ่ะนี่อันนี้ไม่นะ
ใช่
อ้าวไม่ธรรมดาเอาดิ
เฮ้ยพี่โอ๊ตชมใหญ่เลย
แต่ร้องสดมันนิ่งกว่านะสนุกกว่า
ใช่
สิ่ง
ใช่
นี่ไง
แล้วดูคนอย่างเยอะไอ้เนี่ย เล่นไปทีเดียวพี่เลยอ่ะ แต่พี่เล่นเสากูกำลังยิ้มให้คนทั้งโลกพ่อแม่มึง ฝั่งโน้นยิ้มให้พ่อแม่มึงไปเลย
โอ้จัด
สนุกไหมตอนที่ขึ้นไปมันแบบตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
เนาะ
เนี่ยทุกคนเราจะเห็นแบบเวลาพี่มิวพูดถึงการเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมจะเห็นแววตาถึงแบบ เขาสนุกเขาดูตื่นเต้นนะเขาอยากขึ้นคอนเสิร์ตอยาก ขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็มองลงมาแล้วมีคน cheer up เขาอะ คือแววตาพี่มิวมีความสุขมากอะ
เนี่ยขนลุกสนุกไหมตอนที่ขึ้นไปมันแบบตื่นเต้นไหม
เนี่ยดูสิ
ตื่นเต้นมากครับผมมาก
เนาะ วันนี้ขนลุกเลยดูดิ
หนาวอ่ะ
เออหนาวขนลุกว่าเออเข้าใจ feeling อันนี้แหละว่ามันต้องแบบตื่นเต้นมาก
เออ
ไม่ตื่นเวทีเลยนะ
ไม่ตื่นเลย
คือบางคนเนี่ยขึ้นเวทีใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มันจะสั่นมันสั่นมือมันจะไม่ถูกเลยยืนนิ่ง
มือเมอแบบ วางตัวไม่ถูกอะแบบเอ้ยเฮียแต่เนี่ยเดี๋ยวมีมาดความเป็นศิลปินอยู่นะ แต่มิวตอนนี้มิวก็ยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ไม่มี
แล้วมีคนแบบมีคนมาจีบไหม
มี
ดังขนาดนี้ไม่มี
ก็
ไม่เกลียดกันบอกว่าเราไปจีบเขาไม่มีคนมาจีบเราบ๊อบ
มีคนมาจีบเลย
เออ
แล้วเราอ่ะมีปะ
ก็มีบ้าง
แหม
เอ้ย
โอ้ยบ๊อบด้วยบ๊อบด้วย
อ่ะเดี๋ยวพอกูตอบไม่มีมึงก็ด่ากูตอนแหลพอกูตอบมีมึงหากูขิงไอ้เหี้ยมึงเอาไงกูพลอยเอาไง
เออ
แล้ว
โถ่เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไว้วายไลฟ์ครั้งหน้าชวนดีกว่า
เออ
เอ้ยเนี่ยคุณอะเกาะดังแล้วคุณ
เกาะ
ใช่ใช่
เอายาก
เขาดัง
ใช่ใช่ใช่ยอมรับเลยยอมรับเลยยอมรับเลยกูอยากติดเทรนด์โลกบ้างยอมรับยอมรับเลย
เกาะเขาดัง เกาะ
คุณเอาวิวอีกแล้วเนี่ย
ทำไมใกล้คนกูยอมรับเลยกูยอม
ได้เลยพี่ ได้เลยครับ
มิวกับพี่ก่อนดังเหรอนะมิว ไอ้พวกยี่นี่ไว้ใจไม่ได้
มึงอย่าหลุดไปนิดนึงเลยกันไอ้จ๊ะกูเสียหมดละ
ไอ้สัตว์เอ้ยมิวมีอะไรฝากอีกไหมนี่ช่วงนี้มีอะไรบ้างที่กำลังทำอยู่
อ๋อก็เนี่ยก็เดี๋ยวที่ จะปล่อยมาก็จะมีเพลง Good Day ในวันนี้ที่ปล่อย
วันนี้เดี๋ยว
Good Day
วันนี้
วันนี้ปล่อยวันนี้
ใช่ปล่อยวันนี้แล้วก็ฝากดูใน
อืม
YouTube MewSuppasit Studio Channel ด้วยครับผม YouTube Channel
สตูดิโอชแนล
อืม
ไม่แล้วไอโลโก้มิวก็สวยนะโลโก้ช่องอ่ะ
ใช่ก็ให้คนออกแบบมาให้ครับ
อืม อืม
คือเนี่ยเห็นไหม
เราว่าเขาเป็นคนตั้งใจอ่ะ
ไม่เนี่ยเขาเรียนวิศวะเวลาเขาคิดอ่ะแม่งมีรูปแบบ
เขาคิดเป็น โครงสร้างทั้งหมดเลย
อืม
ใช่เนี่ย
อืม
คือคนที่เรียนวิศวะหรือว่าเรียนอะไรเงี้ยจะมีความคิดการวางแผนว่าแบบ
อืม
เดี๋ยวกูต้องอย่างนี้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 เป็นเรื่องที่ดีนะ
ใช่
มิ
ไอ้เชี่ยถ้ามี
ดีเลย
วเป็นคนตั้งใจ
ลูกกูส่งเรียนวิศวะมั่งดีกว่า
มิวเป็นคนตั้งใจไงเขาตั้งใจเขา
มีเมียก่อน
plan ทั้งหมด
มีเมียก่อน
อ้าวเงียบเลย
ก่อนมีลูกอ่ะ เราต้องมีเมียก่อนเรารู้ใช่ไหมแต่เราจะมีลูก
อิบเจอ
เรา
ต้อง
ให้กูพูดเรื่องมึงไหมล่ะให้กูพูดเรื่องมึงไหมล่ะ
น้ำตาซึมเหรอ
เอาโอ๊ตเอามึงเอา
เอาไงเอาไงเอาไง
ถ่ายรูปถ่ายรูปดีกว่าถ่าย
อ๋อ
เอาไง
รูปดีกว่า
ว่าให้ติดเทรนด์โลกแทนมิวเลยเอาไง
เฮ้ย
ถ่ายรูปดีกว่า
คนรู้เยอะเลยนะเท่านี้ เพราะเป็นมิวนะ เราว่างๆต้องเอามิวมาบ้านนะ
อ่าอ๋อ
ได้นี่เดี๋ยววายไลฟ์ครั้งหน้าผมชวนเลย
เฮ้ย
มาทำบุญกันให้กูก่อนน้องดังกูเดี๋ยวไปเรื่อง
วงสามวงนั้นนี่วงไหนดังดังสุดครับ
Frequent อยู่ไว้
โอ้ยเอ้ยดูร้ายอ่ะ
ที่
เล่นเล่นเล่นดุไว้ก่อน
ไม่ วงที่ดังสุดก็คือ Project X
ว้าว
เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรอ่ะ
พัน พันต่อ
จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้เราว่ามันมีอยู่3อย่างประมาณ3อย่างอะที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คืออันแรกคำชมจากพี่ๆทุกคนอะคือโดยเฉพาะพี่โอ๊ตคือชมพี่มิวตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือ เขาชมจริงๆอะแล้วยิ่งพี่โอ๊ตแบบเคยทำงานด้วยกันมาก่อนอะไรอย่างงี้เนาะ เราชอบจังเลยอะชอบการที่ มี คนรอบตัวคนที่แบบได้ทำงานด้วยแล้วเขาก็แบบ พอทำงานด้วยแล้วเขาแบบ ยังไงอะมีความประทับใจ เห็นในแบบเรื่องดีๆสิ่งดีๆความตั้งใจในความขยันในการทำงานอะ ชอบมากแล้วก็เรื่องเวลาพูดถึงเรื่องการศึกษาของพี่มิวเราภูมิใจมากๆนั่นแหละทุกคนอย่างที่ได้บอกไปว่าเราชอบคนที่ เล่นเก่ง <laughs> ซึ่งเราตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าชื่นชมในความขยันในความอดทนของเขาที่แบบเฮ้ยเราแค่เรียนแบบปกติขั้นพื้นฐานแล้วก็แบบ ก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วนะแต่นี่คือแบบเรียนทั้งตรีโทเอกอะทุกคนด็อกเตอร์นะเว้ยมันไม่ใช่ง่ายๆอะแล้วแบบ ยิ่งมาเป็นพี่มิวที่ทั้งเรียนเก่ง ร้องเพลงก็ได้กีฬาก็ได้ดนตรีก็ได้อะ ทุกอย่างคือครบหมดทุกคนคนเรามันจำเป็นต้องแบบ ครบขนาดนี้ไหมอะเราจริงๆเมื่อก่อนเคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งสมัยประถมอะ ชื่อเจน เก่งมากเก่งเก่งทุกอย่างเรียนก็เก่งกีฬาก็ได้ อะไรอีกอะดนตรีก็ได้ร้องเพลงเหมือนพี่มิวเลยคือเราไม่คิดว่าจะมีคนแบบนี้ <laughs> อยู่จริงๆอะแต่มันก็มีอะคือเขาเก่งเก่งมากๆยอมใจในความ อดทนในความขยันของเขามากๆแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องคอนเสิร์ต เวลาพี่มิวพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำมันเป็น สิ่งที่เขาทำแล้วมีความสุขแล้วเวลาพูดถึงนะเราจะเห็นแบบ ตาพี่มิวจะแบบวิ่ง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 ออกมาเลยมันคือประกายของความสุขอะทุกคนคือเราไม่รู้จะพูดยังไงมันเวอร์ไปไหมไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันเหมือนแบบ เปล่งแสงความสุขออกมาจากแววตาของพี่มิวอะแล้วมันแบบ เรารู้สึกว่า ชื่นใจจังเลยเวลาเห็นสีหน้าแบบนี้เวลาได้เห็นแววตาแบบนี้จากพี่มิวหรือว่ากัฟเองก็แล้วแต่ ชอบที่เขามีความสุข กับสิ่งที่เขารักกับสิ่งที่เขาทำกับคนที่คอย support เขานั่นก็คือเหล่ามินเนี่ยนแล้วก็เหล่าหวานใจทุกคนนะที่แบบคอย cheer up คอยสนับสนุนพี่มิวตลอดเวลานั่นแหละคือความสุขของพี่มิวจริงๆเลยนะ เอาละนี่ก็คือทั้งหมดของ The Driver ในวันนี้นะยังไงก็อย่าลืมทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชวนเพิ่มกด Subscribe กันได้นะคะเจอกันใหม่ใน React หน้านะทุกคนบ๊ายบาย